โคราชเดินหน้าแลนด์มาร์คใหม่ สกายวอล์คเขาเขื่อนลั่น ดันการท่องเที่ยวสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมาเดินหน้าพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ สกายวอล์คเขาเขื่อนลั่น บริเวณเขาเขื่อนลั่น ใกล้เขื่อนลำตะคอง อำเภอสีคิ้ว เพื่อยกระดับการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และเพิ่มจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในและนอกพื้นที่ โครงการดังกล่าวถูกออกแบบให้เป็นจุดชมวิวบนที่สูง สามารถมองเห็นทัศนียภาพของเขื่อนลำตะคอง แนวภูเขา และธรรมชาติโดยรอบแบบพาโนรามา คาดว่าจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแห่งใหม่ของอำเภอสีคิ้ว และเป็นอีกหนึ่งจุดพักผ่อนยอดนิยมของจังหวัดนครราชสีมา ปัจจุบันโครงการอยู่ระหว่างการก่อสร้าง หลังมีการลงนามสัญญาและเริ่มดำเนินงานในเฟสแรกแล้ว ใช้งบประมาณรวมประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท โดยมีการตอกเสาเข็ม และเตรียมโครงสร้างหลักอย่างต่อเนื่อง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ติดตามความคืบหน้าอย่างใกล้ชิด เพื่อให้โครงการแล้วเสร็จตามแผน และได้มาตรฐานด้านความปลอดภัย ทั้งนี้สกายวอล์คเขาเขื่อนลั่น ยังไม่เปิดให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการ โดยจังหวัดจะประกาศกำหนดการเปิดใช้งานอีกครั้ง เมื่อการก่อสร้างแล้วเสร็จ คาดว่าเมื่อเปิดบริการจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่น เพิ่มรายได้ให้ชุมชน และเสริมศักยภาพการท่องเที่ยวของโคราชในระยะยาว